นี่พี่น้อง
ชิงไทยก่อนแล้ว
อยากคือหัวกันหรอแต่พี่
วิ
เป็นยัง
เอาบ่ได้เด้แม่
เป็นยัง
บ่ได้
เป็นยังคือบ่ได้
คลิปนี้ต้องปีดให้ให้อันให้
เออ
ให้เจเจโยนกับเจตอนไทย
เอาคือว่าจังซั่นนี่พี่น้องบรรยากาศนะครับ
คือกับพ่อ
พี่น้องนี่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 สวัสดีครับ
ลงชื่อ
ตอนนี้กำลังพากันมาลงซื้อที่จับฉลากมืออื่นนะครับ พี่น้อง
อันอันนั้นเอาเอาจับฉลากมาค่ะ
แมนอันนั้นเรากันใหญ่อะ
อันไหนผู้ชายอันไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอามาแตะหึงนี่เดี๋ยวเอาเอาเงินยี่สิบบาทไว้ยัง
เอามาให้
จับฉลาก
โอ้ยจับสลากเลยนะ
จะเป็นบุ๋มใส่เกิบพักแน่ซะ
แม่
เขียนเมื่อกี้ก็ได้เจตอสลากยอมมืออื่น
มันเป็นโรคนี้ว่าต้อง
ตอนนี้กำลังพากันลงรายชื่อครับพี่น้อง
รางวัลใหญ่คืออยู่
อืม
คอลำดวน
กำลังพากันอ่า
ไม่ใช่ รางวัลใหญ่ก็คือมาม่าสองกล่อง
ลงรายชื่อนี่แหละครับ ลงรายชื่อโอ้ลูกเข็ดลองลองเท่าดีๆเปียงในแม่
เออ
ละรางวัลหน่อยกับ
ลงสู่จับสลาก
ลงชื่อจับฉลากนะครับ
รางวัลหน่อยได้อันนี้ได้แฟน
พี่น้องพากันมาลงชื่อจับฉลากแล้ว
อีหมมันลงบ่หายมันลง
เพราะว่านี่แหละ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่รวม
เกณฑ์หายแล้วบอก
ที่รวม อ่าให้กำลังส่งกำลังใจมาให้มาผู้ละห้าบาทสิบบาทผู้ละร้อยสองร้อยกะใกล้กะสิเอามาเฮ็ดเป็นรางวัลให้ให้ทีมแดนเซอร์ของเขาได้จับเอานะครับพี่น้องได้จับใครได้หยังกันแล้วแต่ดวงนะครับ ฟิวซอยดาวครับพี่น้องฟิวซอยดาว
ซอยดาวฟิวซอยดาว
ลงซื้อลงซื้อ
ตุ้มหูปวดก็มันใหญ่เลยนี่
บ่เซอร์ไพรส์ดอกบ่เซอร์ไพรส์อันนี้จริงถ่ายคลิปก่อนปานนี้บ่เซอร์ไพรส์
เออ ก็บอกอยู่ว่าเจ๊ไก่งดไทย
อย่าโพดด่าเด้ออย่าโพดด่าแม่เด้ออีหยัง
จะเอาของขวัญให้บ่แม่นจะซื้อของขวัญให้แต่ว่าจริง
เออแต่ว่า
แต่ว่าจริงถ่ายคลิปก่อนเฮานี่คืออีหยัง
เอาให้ไผ
ให้เก๋ไก่ตัวนอ
อุ้ย
ไปกัน
อย่าว่าทอ
สุขสันต์ปีใหม่นะอีหน่อยถือให้พี่เนี่ย
เอาคือเลือดแท้
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
เอาท่าเห็นน้ำเนี่ย
ขอ เอา
นึกว่ามันนี่หยังเนาะ
ก็มีอหย่างก็ที่สืบไปก็อีต่อที่ถือว่าความหมายขอให้ครูไก่นะครับมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
เออ ให้เก๋อยู่แบบนี้ตลอดปีแล้วตลอด
ร่ำรวยเงินทองหมดหนี้หมดสินได้ไหมให้ถ้าที่หมดหนี้ไปน้ำกัน
เอ อ แมน
เอาเปิดเบิ่งดู
เอาอย่าเฝ้าเอาจังซั่นล่ะเดี๋ยวก็อวยพรให้เขามาเอามามาลงซื้อให้เขาลงซื้อได้ลูก
เปิดก่อน เปิดเลย
เอาจังซั่นล่ะ
อย่าเฝ้า
มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะก็ท่านยศมาเอาของขวัญมาให้พี่น้อง
โอ้โอ้ พอมือนี้ไปน้ำทันยศก็เลย
ยศเอาของขวัญมาให้ ก็ขออวยพรให้ท่านยศจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆมั่งมีสีสุขอายุวัฒนะสุขภาละเป็นเด็กดีและตั้งใจเฮ็ดงานตลอดไปเออก็บอกให้เสียให้
เสื้อให้เกยศบ่ได้ ต้องซูมซื้อเอา ใครเอียงก่อน
โอ้ยตากล้องคอย
ฟัง ก็บอกให้เสียให้ฟัง
อย่าหยาบหลาย
อย่าหยาบอย่าเมินเออ
ว่าใดอันนี้ว่าใด
อาต่ออันของขวัญท่านนี่กสิมอบให้คือกัน
เอา
ให้เปิดเลยติ
เอาเปิด เปิดเลย
มีอย่าง
เปิดเลย
เปิด
เลยของขวัญก่อนรับของ
มีคนมีอย่างสิมามอบ
เปิดเลย
ขวัญผู้นี้ก่อน
โอ้ ย
ต่อมันล่มพิกระเสือ
ไม่อยากพี่น้องเดี๋ยวว่ามันเปิดก่อน
เออ
เออเปิดเลย
ไม่อย่างน้อยเนี่ยเนาะโอ๊ย
เปิดก่อนค่ะ
เปิดก่อน ไป ไปหอดปุ๊บอีต่อปาด
นักบูไก่
อันนี้แมนจะได้กับแมน
เออ
แต่อย่างน้อยนี่พี่น้อง
สั้นละสั้นละ
เออ ของเธอก็มีเดี๋ยวของขวัญให้ครูไก่แต่มันอยู่วงรถ
อะไร
อันนั้นแหละอันตัวเธอว่าสิให้อ่ะ
เดี๋ยวจีพาสุ่มซื้อให้เกโยดเพราะมือนี้เป็นน้ำเกโยดเออ
มาต้องสุ่มมืออื่นมันกับไปน้ำกู อีกสองมือสามมือมันสู้กับไปน้ำกูค่ะ
เออ
นี่ยังล่ะบัดนี้
เอาก็มาแกะออกไปยังกินเลยนี่
เสียดาย
อะไรจังได
เสียดายผ่าเสียดายอุ้ยกระดาษดีบักแพงเด้อนี่
อุ้ย เจ้าบาท
เออกระดาษในโรบินสันคุณได้นี่
ทั้งหลานกับบอทั้งหลายก็ต่อให้
แต่ว่าเฮ็ดหยังมาให้เนาะสูเอ้ยอยู่นำกันก็ได้
บอตามใจเล็กๆน้อยๆ
เออ จบ
ขีดหลุด เก็บวะเก็บวะ
เออ เออ
เออ
สีแข็งโคตรนะพี่เอ้ย
อะไรอ่ะ
เอ
ตื่นเต้นจัง
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ไหน
นี่ไง
ค่าหอ
ค่าหอ
เออ
แม่จะกีดแห้งลาย
แม่อย่ากรีดแห้งเด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้พ่อแม่ของก้อนจะเป็นของแท้บอกไว้ก้อนของแท้
เออ
อิหยังล่ะ
เกือบ
เออ
เกือบเกือบ
เออเอาไป
เบิกเบิกป้ายก่อน
เอาไป
อย่าเบิกป้าย
แม่ค่าเสร็จสูปาสามพันเก้าร้อยเก้าสิบพี่น้องป้า
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
บอบอลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วตัวไหนเนี่ยเก้าเก้าตี
เออ
เราพันเก้าเก้าสี่ บอกเอาไปเอาไปใส่เอาไปใส่ใส่กระเป๋าอัน
หลายๆเด้อ
เออ
นี้ เพราะว่าอันนี้
อันนี้
เงินบ่พอใส่
เออ
ต้องใส่ใบไง
ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อให้เฮงปังๆร่ำๆรวยๆไปนำกันเด้อ
บอกมันลดราคาโอ้ยอีอีหามึงเสือให้เราแล้วมันลดราคาเราหาสิบเปอร์เซ็นต์
ทับใจอยู่ แม่มักแม่ชอบอยู่นี่
เออ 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 เออ
ก็แล้วว่าที่ซื้อเกือบให้
ท้ายไป
เอาบัดนี้หันมาบัดนี้ที่เป็นของมานาเด
เกือบพวกหัวว่าจะใส่เกือบว่าไหน
เอาตี
เอาบ่
มาได้กับมีตี
แมน
นี่
เลิศ
อุ๊ยล่ะ
เอา
โอ้ย
เห็นแล้ว
แล้วก่อนมาดู
เอ้ย
เป็นละล่ะ โอ๊ย
พี่พี่แล้วก่อนที่เบิ้งไงมีอย่างมาให้
เออ อันนี้ของมานะ โอ้ย
เลิศ
นี่เฮ็ดอีหยัง โอ้ย
หน
ม
โลด
ู คันนี้ไม่ใช่คันละยี่สิบสามสิบคันนี้ห้าร้อยกว่าบาทอีต่อ
า
ซื้อมาอะไรรถคันนี้ห้าร้อยกว่าบาท
เปิดประทุนใดพร้อมได้นี่วีเปิด
เออ
กูงงแง่อีต่อ
ประทุนได้
ประทับใจบ่พี่
ฉันว่าเอาอีต่อมึงซื้อไปอย่างซื้อไปให้น้อง
มากโลด เออ
สีชมพูยางดีมันต้นนี่
เปิดประทุนได้
ไปมานี่ มืออื่นขี่
แลมโบ
ราคาเออนี่ก็เปิดได้สิเปิดได้
แลมโบกินี่
เออ
สิ
ชี้ไปล้ำแล้วมืออื่นนั่นน่ะ
แลมโบกินี่ได้นี่
ให้ชี้แล้ว
ก็
เอามันมันออกจากนี้บ่ได้ติ
ซ้ำนี่ติดสูว่าหาร้อยกว่ากูถามคุณซ้ำนี่บ่
รถโมเดลเนาะรถ
กูถามอยู่
เออ
อันนี้ อันนี้เป็นของน้องลำดวนเพราะว่าน้องน้องลำดวนเป็นเล็บครบอยู่เคยซื้อ
เออ
โอ้
อีหลีอีต่ พี่ตาวะพี่ตาวะเสือนี่ไปให้ท่องด่วนกันแล้วว่าอย่างอ่ะมันเป็นเล็บขบอยู่
เออให้
ก็ตัดเล็บขบค่ะ
เป็นเล็บครบไก่ซ่วงให้เซาเด้อลูกเด้
ต่อไป
อ
ต่อไปน้ำเหนือ
น้ำเหนือทุกค่ายแปด
น้ำเหนือ ขอเกหอ
เขาเจหอ
โอเคหอกับมีตี โอ้เกหอกับมีอีหยังล่ะ
เอ อ
ใส่
ที่ปิดหัวนมค่ะ
โอ้
ตัวกันกูด้วย
เออเลิศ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 
ที่ปิดหัวนมค่ะเกี่ยวแล้วมา
ก็เฮ็ดดีแท้ เอาก็ขอบบุญขอบคุณนั่นตัว ขอบคุณอ้ายเพิ่นตัวเพิ่นซื้อให้เนาะ
ไอ้ขอบคุณครูไก่
อันนี้อิหยังนี่
น้ำพอ
อันนี้ว่าแม่นแนวฉีดฉีดอันนั้น
คือปากบ่ฉีดนี่ล่ะ
ฉีดปากไหมนะเอาบักหลาขีดก่อนเนาะเอาขีด
ฉีดนี่ล่ะ
บอได้จากกัน
ทยอยสื่อได้อทีละคนสองคนเด้อสูเด้อ
ขอบคุณทุกๆคน
ว่า
โอ้ยอยู่น้ำกัน
ทยอยสื่อเด้อ
อยู่น้ำกันบ่จำเป็นต้องซื้อให้กันดอกเฮาก็
บอโดนโดนปีหนึ่ง
บอกันเดิน
นี่เฮาก็
มาเทื่อหนึ่ง
เทือ
อยู่น้ำกันก็ได้
บอแต่เจ้าก็ยังให้มุข่อยหลายกว่านี้ดอก
มันมีบักหลายสีเลย แต่ว่าสีเนี่ยมันสะดุดตาก็เลยเอา
อืมถูกใจบ่ล่ะพี่เอ้ย
โอ้ย บอบอ
ใจเพราะมักมักรถ
บอคันเจคันเจต่อซื้อบาร์บี้มาให้นี่คือสีดูดดอกดอกรองเลย
บอตอนแรกคิดว่าที่สุดในปีก
บอที่แรกว่าสิเอาอยู่
ปีกผีเสื้ออะไรไหมปีกผีเสื้อกับกระโปรงเหรอไหม
เออ
ม่วนกรุ๊บพี่น้องเนาะในวาระ
ว่าสิเอาอยู่เห็นเลยเขาบอกว่าเป็นเล็บผมดูก็เลย
พิธีปีใหม่พี่น้องมีของนิดๆหน่อยๆให้กันให้
เออพอเงี้ยไปปุ๊บ
แล้วก็เห็นเป็นเล็บ
กำลังใจกันไป
อันนี้ต้องยี
ผม
นะพี่น้องฮักแพงเบิ่งแยงกัน
ลำดวนยัง อ๋อมันมันตัดเล็บผมเป็นเล็บผม
บ่ค่อยมีแต่ม่วนซื่นอย่างเดียว
เรื่องงัดเล็บ
ขอบคุณพี่ต่อด้วยนะคะแล้วก็ท่านยศด้วย
พี่น้องบ่มีความเครียดอืม อืม
ขอบคุณนะคะ
รถในฝัน
เออ ขอบคุณทุกๆคน
รถรถได้ฝันเนี่ย
ขอบคุณที่อยู่ อ่าที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา อยู่ฮักแพงเบิ่งแยงกันแบบนี้ตลอดไปฮักแพงกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันของผู้ใดบุมันหลุด
ฮะ
ก็เลยว่าสิว่าสิว่าสิโพสต์ลงกลุ่มในกลุ่มอยู่
ช่างหู
ผู้ใดเฮ็ดหลุดบ่เก็บได้บ่ทันได้เอา
หมอลำมาหลับเพิ่นว่า
ใส่จังไหนล่ะโจรหูนี่
อืม
เออ
ฮักแพงเบิ่งแยงกันแบบนี้ตลอดไปเฮาก็ได้สู้ไปนำกัน
นี่แหละกันที่ได้เบิ่งดูแลกันกันไปนี่แหละจังที่เราก็มีกันอยู่ซ้ำนี่แล้ว
บุญ เออ บุญบุญบุญมาฮอดล่ะเพิ่นส่งเทวดาฟ้าดินเพิ่นส่งมาให้พ่อพบมาพ้อกันให้มาสู้นำกันก็ได้มาสู้นำกันไปอยู่นำกันไปจั่ง
ซ้ำนี่
แหน่เงินเศร้าบาทเงินสี่สิบบาท
ซี้ล่ะ อยู่ให้กินไปนำกันนี่ล่ะ นี่เด้พี่เอ้ย
สีย่างลี่ก็บ่ได้เพราะว่าเกยโยนยางน้ำดักต่อยต่อยอยู่
เออสิไปไสก็บ่ได้
หนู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 
ที่ไป
ก็แอบไปเข้าห้องน้ำตั่ว
มันกับเพื่อนทาไปคลองหน้าแบบของกระถาของมันก็ไปนั่นเนาะทั้งทา
เออ สิซื้อหยังก็ให้ซื้อบ่ได้ว่าติ
บอ
เออ
ไปน้ำกลนกัน
กระเป๋าแม่พี่น้อง
แม่แม่คือสิชื่นชอบแห้งมาดิ
ตอนแรก ตอนแรกไปยิงอยู่ใบหนึ่งโอ้ยหกพันกว่าหกพันกว่าแบบว่าลดนะ
สิถูกสิแพงก็ดีเบิดล่ะ มันขึ้นอยู่กับ
แม่
ใจแต่อยากได้เองคนนี้
ใจเรา เออ
มูลค่าทางจิตใจเนาะ
แม่น
แม่น
สวยเด้
ขอบบุญขอบคุณทุกๆคนฮักแพงเบิ่งแยงกัน
บอกเอาไปใส่เงินเอาไปใส่เงินล้าน
เออ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องบัดนี้นี่ก็ได้พากันแต่งหน้าแต่งตาซวยข้าวซวยน้ำมื้อนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราได้นะครับ
ตอนนี้เบิ้งส
พี่น้องอยู่อำเภอ
เบิ้งสภาพปกติไปก่อนมื้อนี้
อายุบ้านหยังก็เราเล่นบ้านหยังก่อนนะบ้าน
บ้านโนน
ตะนูนตะปู
บ้านโน
สำล้านบ่
โนนโนนสำราญ
บ้านโนนตำบลโนนสำราญอำเภอเมืองชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อชัยภูมินะครับ และที่สำคัญนี่พี่น้องใกล้ขอเว้าท้ายคลิปนะครับใครอยากจะร่วม อ่ ส่งของขวัญมาให้ทีมอ่าแดนของเฮานะครับ พี่น้องสิจับมืออื่นตอนนี้กำลังมาอ่ากำลังมาเริ่มเริ่มมาลงซื้อแล้วครับ พี่น้องเริ่มมาลงซื้อแล้วนะครับ
เขียนไป
กะสามารถส่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกัน
เพราะฉันกับท่านได้เขียน
ทีมงานทีมอ่าแดนเซอร์ครับเอาสำหรับครับพี่น้องในคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ